เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ IT สามร้อยหกสิบ Channel นะฮะวันนี้นะครับเราก็มีสาระดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับใครนะครับที่ติดไวรัสนะครับที่ชื่อว่า webssearch นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ กำจัดไวรัสตัวนี้นะครับมีวิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับอันนี้ก็คือหน้าตาเจ้า Start อ่า istart webssearch นะครับมันก็จะติดอยู่ที่เจ้า อ่า Firefox นะครับ Google Chrome หรือว่าจะเป็น Internet Explorer นะครับเปิด เวลาเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้น หน้าตาอย่างนี้หมดเลยทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูวิธีการกำจัดเจ้าตัวไวรัสตัวนี้นะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะฮะให้เราพิมพ์ Google ครับผมเพื่อที่เราจะค้นหาโปรแกรมที่ เราต้องการที่จะมากำจัดเจ้าตัวนี้นะครับ และก็พิมพ์คำว่า เอ ดี ดับเบิลยู Cleaner ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น โปรแกรมนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับกำจัด พวก malware นะครับหรือโปรแกรมที่แฝงมากับการติดตั้ง install ต่างๆนะครับเวลาที่ เหมือนกับว่าเรานะครับ ติดตั้งไปโดยที่โปรแกรมพวกนี้มันมีโปรแกรมแฝงเข้ามานะครับทีนี้เราก็คลิกเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์เลย นะครับ แล้วก็ เอาละครับอันนี้ก็จะเป็นนะฮะรายละเอียดของโปรแกรมนะครับเป็น Free Removal Tool นะครับ ลบ ad ต่างๆลบ โปรแกรม Toolbar Hijack ต่างๆนะครับ อ่า Support Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista เจ็ด แปด แปดจุดหนึ่ง สิบ นะครับ สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะฮะ เรามากดดาวน์โหลด now กันเลยครับผมเพื่อที่จะดาวน์โหลดตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ รอสักครู่นะครับผม กด Save File ครับ อันนี้ผมใช้ Firefox นะครับในการดาวน์โหลดนะครับในส่วนของใครที่ใช้ Google Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์ตัวอื่นก็ให้ไป ไปที่โฟลเดอร์ที่ที่เรา เซฟไว้นะครับอันนี้ผมกด Open Container Folder นะครับเพื่อที่จะ ไปโฟลเดอร์ที่ผมได้ทำการเซฟไว้ก็คือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเองนะฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับเวลาที่เราใช้ Google Chrome หรือว่า Firefox นะครับทีนี้เรา ผมจะขออนุญาต Copy เจ้า ไฟล์นะครับ เอ ดี ดับเบิลยู Cleaner นะครับ คัดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปวางไว้ที่หน้า Desktop นะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ผมขออนุญาตปิดตัวเบราว์เซอร์ทุกตัวก่อนนะครับ เอาละครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาเปิดตัวโปรแกรมกันเลยดีกว่าครับผมเรามาคลิกเปิดโปรแกรมเลยครับ กดยอมรับครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเพื่อที่โปรแกรมนะครับจะดาวน์โหลด นะครับ ให้เรากดสแกนเลยครับ ในส่วนของขั้นตอนนะครับการสแกนนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องเราเนี่ยมี ไวรัสในคอมพิวเตอร์เนี่ยกี่ตัวมัลแวร์กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะตัวเจ้าตัวนี้ก็จะสแกนให้หมดนะครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชมนะครับมีส่วนของโปรแกรม crack crack นะฮะ หรือว่ามีโปรแกรม crack อะไรเนี่ยเจ้าจริงๆเจ้าตัวนี้มันจะสแกนหมดเลยนะฮะก็คุณผู้ชมก็ต้องไป <laughs> จัดการเอาเพิ่มเติมมาแล้วกันนะฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็ โปรแกรมก็สแกนเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาดูว่า เราติดเจ้าตัวมัลแวร์อะไรบ้างนะครับที่เราเห็นนี่ก็คือ web search เห็นไหมฮะคุณผู้ชมจะเห็นอยู่ เราก็จะมีไฟล์ที่เราติดอยู่อยู่ในโฟลเดอร์ C Program Files อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ shortcut ต่างๆนะครับ ใน มันก็จะฝังตัวอยู่ในพวก Registry ด้วยนะฮะ ก็ตัวโปรแกรมนี้จะสแกนให้หมดเลยนะฮะในส่วนของตัวที่ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Mozilla Firefox นะครับที่ติดไวรัสอยู่แล้วก็จะมี Google Chrome นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเรากด cleaning เลยครับผม แล้วก็กดโอเคเลยครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ โปรแกรมนะครับจะกำจัดไวรัสนะครับทีนี้เมื่อกำจัดไวรัสแล้วเนี่ยจะต้องมีการ restart นะครับ กดโอเคนะครับเพื่อที่จะทำการ restart reboot เครื่องนะครับผม เอาละครับมาถึง ขั้นตอนนี้นะครับก็คือเมื่อ Windows ของเรา restart เสร็จนะครับตัวโปรแกรมนะครับก็จะแสดง report ออกมานะฮะว่า ได้ลบนะครับในส่วนของ Service อะไรไปบ้างนะครับ หรือว่าโฟลเดอร์ที่ delete ไปนะครับ แล้วก็นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับที่ delete ไปทั้งหมด shortcut หรือว่าจะเป็น malware ต่างๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ Internet Explorer ว่าจะมีเจ้า istart Web Search อยู่ไหม นะครับผม รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับในส่วนของ Internet Explorer นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็ไม่มีเจ้าตัว istart Web Search แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราปิดไปครับ เพื่อที่จะ ไปดูเบราว์เซอร์ตัวอื่นต่อนะครับ ไปดูในส่วนของ Google Chrome ครับ ในส่วนของ Google Chrome ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีขึ้น istart Web Search เหมือนกันนะครับ โอเค มาดูในส่วนของ Firefox กันบ้างดีกว่า ก็ในส่วนของ Firefox ก็หายไปแล้วเหมือนกันนะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมฮะ ในวิธีการที่ที่ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ จริงๆแล้ววิดีโอนี้ผมทำมาเป็นเป็นปีแล้วเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ มาอัปโหลดให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็การติดตามด้วยนะฮะ วันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ ในวิดีโอชุดหน้านะครับ สวัสดี สวัสดีครับ